ประกาศอัปเดต patch ประจำวันที่ 11 ธันวาคม มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ร้าน Elastic Shop บริษัทรับเติมเกมราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็วและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเกม SevenKnightsRebirth Wuthering Waves Honkai Star Rail และเกมอื่นๆอีกมากมาย การันตีจากผู้ใช้บริการมากกว่าแสนคน ทางร้านเปิดทำการมา 5 ปี คุ้นหน้าคุ้นตาในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ID Password ให้เลือกนะครับ ทางร้านจดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมาย ลงทุนจดทะเบียน 2 ล้านบาท เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%แน่นอน มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด เพื่อนๆสามารถเช็คได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook ของ Elastic Shop ทางร้านเปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด เพจจริงมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook ด้วยนะ อย่างแรกเลยตู้กาชาอัศวินคนใหม่เฟรยานะครับ แล้วก็เพิ่มกิจกรรมเนื้อเรื่องใหม่ของเฟรยาเข้ามาด้วยนะครับ อีเวนต์นี้ก็มีของรางวัลให้เราแลกนะครับ แล้วก็ขยายเลเวลนักผจญภัยจนถึง 170 และเพิ่มรางวัลนะครับ โดยที่เพิ่มรางวัลจากเลเวล 25 ก็ตั๋วสัตว์เลี้ยง 20 ใบ 130 น้ำยาลืมเลือน 20 ขวด 135 ตั๋วสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว 20 ใบนะครับ 140 ได้กล่องเครื่องประดับ 6 ดาว 1 กล่อง ก็อันนี้จะเป็นแน่เป็นกล่องสุ่มนะ แล้วก็ 145 จะเป็นตั๋วสัตว์เลี้ยงปรารถนาอีกแล้วนะครับ 150 จะได้ใบเรียก O7K 1 ตัวนะครับ 155 ตั๋วสัตว์เลี้ยงปรารถนาอีกแล้ว 20 ใบนะครับ 160 กล่องเลือกประดับ 6 ดาวนะ 160 เป็นกล่องเลือกเลยนะครับ 165 เป็นตั๋วเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนาอีก 20 ใบนะครับ 170 เป็นใบเลือก O7K 1 ใบนะครับ ถัดไปก็จะมีการเพิ่ม costume 6 ชุดก็คือราเชล พาย จูลิ ลูดี้ โรซี่ คริสเข้ามาในเกมนะครับ ส่วนฝั่งคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็ต้องรอไปจนถึงปีหน้าเลยนะ ถึงจะเริ่มซื้อได้นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม costume guild 1 ชุดของคริสนะครับ เพิ่มอัศวินตำนาน 8 คนลงในใบรวมนะครับ ก็คือฟังก์ชันรวมเนี่ยจะมีทรูธไรอัน เอลิเซีย คิริเอล คาย อากิล่า คังระ และก็เอมิเลียเข้ามาในฟังก์ชันรวมนะครับ เพิ่มการเรียก Pick Up 2 รูปแบบ ก็คือในอัปเดตวันที่ 11 นี้จะมีระบบ Pick Up อยู่ 2 ตู้ ก็คือตู้เฟยานะครับ แล้วก็ตู้ Pick Up ของบิสกิตนะครับ บิสกิตนี่จะเป็นตู้ rerun เนาะ ฝั่ง global บิสกิตชนะโหวตนะครับ ก็จะได้เป็นบิสกิตแทน ส่วนฝั่งเกาหลี รู้สึกว่าจะเป็นเอลิเซียชนะโหวตนะครับ ก็เลยเป็นเอลิเซียมาให้เปิดเนาะ ถัดไปนะครับ การปรับปรุงก็คือจะปรับ balance skill ของ Ace และ Spike นะ เพิ่มอัศวินสามารถจัดวางในฐานลับได้ 2 คนนะครับ ก็คือซาร่าและน็อกนั่นเองเนาะ เมื่อก่อนน่ะ2ตัวนี้เอามาจัดไม่ได้นะครับ ถัดไปนะครับ ปรับปรุงขอบเขต costume อัศวิน 6 ดาวสามารถที่สวมใส่ได้นะ ก็คือเราสมมติว่าเราใส่เป็นตัว 6 ดาวได้ไหม เราจะสามารถไปใส่ skin ของตัว 4 ดาวและ 5 ดาวได้อะไรประมาณนี้นะ ก็คือจำกัดไว้แค่อัศวินที่สามารถข้ามขีดจำกัดจาก 4 ไป 5 ดาวและ 6 ดาวเท่านั้นนะครับ ตัวที่4 กับ 5 เนี่ยไม่ได้นะ ถัดไปจะเป็นต่อไปปรับปรุงให้ค่าความเร็วโจมตีทีมป้องกันของสมาชิกกิลด์แสดงผลเมื่อฝึกต่อสู้สงครามกิลด์นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเปลี่ยน monster ที่ปรากฏในแผนที่ผจญภัยฝันร้ายนะครับ stage 21-1 จากชูมอนเป็นยูรินะครับ ก็คือทำให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นเนาะก่อนหน้านี้เราฟาร์มยากเพราะมีชูมอนนี่แหละบางทีชูมอนมันกด skill มาปุ๊บ ติดอัมพาตนะครับ ก็ fail เนาะในรอบนั้นนะครับ ผมก็เลยย้ายมาเป็น 20-1 เหมือนเดิม ตอนนี้ก็น่าจะกลับไปฟาร์ม 21-1 เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นการแบ่งระดับ Champion Legend Challenger และ Master นะครับ ก็คือรางวัลน่ะจะมีได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มรางวัลในแต่ละระดับขึ้นมาด้วยนะทำให้ผู้เล่นระดับกลางๆเนี่ยสามารถเข้าถึงทรัพยากรของรางวัลได้นะครับ โดยเมื่อการเปลี่ยนปรับปรุงในวันที่ 11 ธันวาคมเนี่ยรางวัลก่อนปรับเพิ่มของซีซั่นที่ดำเนินขึ้น หลังการปิดปรับปรุงวันที่ 27 เนี่ยก็เอาง่ายๆไอ้ตรงเนี้ยในซีซั่นเดิมอ่ะจะยังไม่นับจะมาเริ่มนับของรางวัลในซีซั่นใหม่ไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ปรับปรุงรูปแบบการแสดงอันดับและรูปแบบการ refresh ใน arena ระดับสูงนะครับแสดงเฉพาะ 100 อันดับเท่านั้นแสดงจนถึง 1,000 เนาะตอนแรกเราแสดงแค่ถึงอันดับ 100อ่ะก็เปลี่ยนเป็นแบบ top พันแทนเนี่ยสำหรับ arena ระดับสูงนะครับอันดับ 101 ลงไปจะ refresh ทุก 1 ชั่วโมงนะครับก็อยากดู meta อะไร top พันเนี่ยก็สามารถ refresh ได้ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะก็ต้องแวะเวียนมาดูอะไรประมาณนั้นเนาะถัดไปจะเป็นการแบ่งรางวัลอันดับสงครามเบเซ็ตรวมถึงรางวัลนะครับก็เบเซ็ตเนี่ยก็จะมี rank ที่เยอะขึ้นแล้วก็รางวัลก็จะถูกขยายมากขึ้นนะครับทำให้ผู้เล่นระดับกลางเนี่ยสามารถเข้าไปถึงจุดจุดหนึ่งที่สามารถได้รับรางวัลได้แล้วนะอย่างเช่นแต้มทองของเบเซ็ตเนี่ยบางคนไม่ถึง 10% อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต้มทองเนี่ยตอนนี้โอกาสจับต้องแต้มสีทองได้มากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็จะมีการปรับเพิ่มรางวัลของเบเซ็ตเช่นกันนะครับลำดับซีซั่นของความเบเซ็ตเนาะก็จะเป็นการดึงดูดให้ผู้เล่นตั้งใจการทำทีมเบเซ็ตให้เยอะขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้ของรางวัลที่ควรจะได้รับนะบางคนแบบไม่มีโอกาสได้รับก็จะมีโอกาสได้รับมากขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็ถือว่าดีนะครับถัดไปจะเป็นการปรับปรุงไอเทมสินค้า Prism ในร้านค้าเว็บอันนี้ก็เป็นราคาในเว็บไซต์เนาะเราไม่เกี่ยวนะครับ จำแนกสินค้า Prism ที่สามารถซื้อได้ในร้านค้าเว็บไซต์เนี่ยออกเป็น Prism ซื้อและ Prism ฟรี อ้อก็แบ่งเป็น2แบ่งเปลี่ยนแปลงจำนวนสูงสุดที่สามารถซื้อตา arena นะครับก็สิ้นสุดเทพสงครามนะครับจาก 999 เหลือแค่ 99 นะ ทีนี้เทพสงครามก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับปรับปรุงให้ผลทำงาน HP น้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของอัศวินบางส่วน ทำงานก่อนผลของ passive ผู้โจมตีนะอย่างเช่นคายนะครับไอความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลเมื่อ HP ต่ำกว่า 70% เนี่ยคือถ้าเลือดต่ำกว่าแล้ว ให้ทำงานประดับก่อน แล้วค่อย passive ของตัวละครทำงานนะครับประมาณนี้เนาะหลังจากเนี้ยการใส่ประดับอำนาจจะให้คุณค่ามากกว่าเมื่อก่อนแล้วคือเมื่อก่อนอ่ะประดับอำนาจเด้งมาปุ๊บนะโดนโซ่คายปุ๊บแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ย passive คายไม่ทำงานตอนนี้กลับเป็นว่าพอเลือดเหลือ1ปุ๊บ ประดับอำนาจเด้งแล้วก็ passive จะเด้งก่อนแล้วก็โซ่คายก็จะเด้งตามอะไรประมาณนี้นะครับก็ ดีมากขึ้นเนาะส่วนอื่นก็อ่านรายละเอียดเอานะครับการแก้ไขก็จะมีแก้ไขตรวจพบรวมถึงปัญหาอื่นๆเนาะปรับอัตราตามการเพิ่มอัศวินใหม่ก็คือเมื่อเรามีเฟรยาเข้ามาใหม่อัตราที่ได้อัศวินก็จะถูกเฉลี่ยไปอีกนะครับก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเนื้อหาเพิ่มเติมแจ้งคอนเทนต์ที่จะสิ้นสุดก็คือไอ้พวกกิจกรรมก่อนหน้านี้ครับก็จะสิ้นสุดลงไปเลยนะไม่มีแล้วนะครับ